VinFast แบรนด์รถยนต์จากเวียดนามเนี่ยเลือกวิธีการที่แตกต่างนะครับในการบุกไปยังประเทศอเมริกา เมื่อเทียบกับรถยนต์จากญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ในยุคก่อนหน้าที่ตอนที่เข้ามาบุกตอนแรกๆเนี่ยพวกเขาสามารถพิชิตใจคนอเมริกันได้สำเร็จด้วยคุณภาพรถที่โอเคในราคาที่ถูกมากๆนะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆทำให้มีตลาดสำหรับพวกเขา แต่ว่า VinFast เองเลือก position ตัวเองในรถราคาสูง หลายสื่อในอเมริกาเนี่ยต่างวิจารณ์รถยนต์รุ่น VF8 ที่มีราคาสูงถึง 50,000 เหรียญสหรัฐ ในแง่ที่ถือว่าเลวร้ายที่สุด ซึ่งต่างเห็นตรงกันว่ารถยนต์รุ่นนี้เนี่ยแทบจะเป็นรถยนต์ยอดแย่ที่สุดในอเมริกาเลยก็ว่าได้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับวันนี้มาพูดถึงแบรนด์รถยนต์จากเวียดนามอย่าง VinFast เองนะครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาโอ้โหทำให้มูลค่าบริษัทเนี่ยพุ่งสูงขึ้นแซงหน้าบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่หลายๆราย สุดท้ายหุ้นก็ร่วงลงมานะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับที่ VinFast เองเนี่ยเลือกที่จะลุยตลาดอเมริกาอย่างรวดเร็วมากๆพวกเขาเพิ่งผลิตรถยนต์ออกมาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าหาญกล้าที่จะบุกไปยังประเทศที่ถือได้ว่าเป็นตลาดรถยนต์ที่โหดมากๆแห่งหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา เอาจริงๆถ้ามองในเรื่องอื่นๆนะครับโดยเฉพาะธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีเองเนี่ยเวียดนามถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะตัวอย่างแพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศเวียดนามเองนะครับพวกเขาคล้ายๆเกาหลีใต้นะครับที่สร้างบริการต่างๆขึ้นมาของตนเองเพื่อมาต่อสู้กับแพลตฟอร์มจากต่างชาติ แล้วก็สามารถที่จะต่อสู้ได้อย่างดีด้วยนะครับผู้คนในประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความชาตินิยมสูง แล้วก็ใช้บริการของแพลตฟอร์มภายในประเทศของพวกเขา แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับในหลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทางด้านอีคอมเมิร์ซหรือว่าแพลตฟอร์ม Messaging Service นะครับที่ทางเวียดนามเองเนี่ยพวกเขาก็มีบริการเป็นของตนเองคล้ายๆกับในประเทศเกาหลีใต้ นี่คือความชาตินิยมของพวกเขานะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่ากลับกันนะครับในเรื่องของแบรนด์รถยนต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าการเร่งรีบบุกลุยตลาดโลกของทาง VinFast เองเนี่ยถือว่าเป็นก้าวที่ค่อนข้างเสี่ยงมากๆนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูพวกแบรนด์จากญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ที่ก่อนที่จะบุกไปยังตลาดโลกได้เนี่ยพวกเขาต้องมีพื้นฐานความแข็งแกร่งในประเทศของตนเองก่อนโตโยต้าเองก็เป็นแบรนด์ลำดับต้นๆในประเทศแล้วก็ขายดีมากๆนะครับเกาหลีเองก็มีแบรนด์อย่างฮุนไดที่ถือว่าเป็นความภูมิใจของชาติของพวกเขานะครับพวกเขาพยายามปรับจูนอะไรต่างๆเริ่มทดสอบกับตลาดภายในประเทศของพวกเขาก่อนที่จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับที่จะไปบุกตลาดที่โหดหินมากๆอย่างอเมริกา ซึ่งหากเทียบในยุคเครื่องยนต์สันดาปรถยนต์จากญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จในตลาดสหรัฐอเมริกา แม้คุณภาพของพวกเขาในช่วงเริ่มต้นเองตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่คุณภาพที่สูงมากมายเท่ากับแบรนด์รถยนต์จากยุโรปหรือว่าแบรนด์ท้องถิ่นในอเมริกาเอง แต่ว่าพวกเขามีดีที่ราคาที่สามารถแข่งขันได้นะครับ สามารถเจาะกลุ่มตลาด segment ที่กลุ่มที่ต้องการรถยนต์คันแรก แต่ว่าไม่มีงบประมาณที่สูงมากนัก พวกเขาก็อาศัยตลาดในส่วนนี้เจาะเข้าไปได้ ก่อนที่จะมีการพัฒนาในเรื่องคุณภาพขยายศูนย์บริการจนสามารถยึดตลาดอเมริกาได้สำเร็จในช่วงหนึ่งเลยนะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นเองโตโยต้าเนี่ยสามารถครองตลาดได้อันดับหนึ่งของอเมริกาในช่วงหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยรถยนต์อย่าง Prius เองสามารถสร้างยอดขายได้ถล่มทลายมากๆในตลาดสหรัฐอเมริกา เป็นรถที่ดีมากๆ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็มีราคาที่ไม่สูงจนเกินไป สามารถเอาชนะใจกลุ่มผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ คราวนี้มามองถึงเรื่องของ VinFast มันเป็นข้อมูลจาก YouTube นะครับผมก็ไปส่องดูมี YouTube ช่องของคนไทยนะครับที่มีชื่อว่าส่องโลกคอมเมนต์นะครับเป็นคลิปไม่ใช่คลิปใหม่นะครับเป็นคลิปค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน มีการนำเอาคอมเมนต์ของชาวอเมริกันนะครับจากคลิป YouTube เนี่ยมาพูดคุยกันในคลิปนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่ลองอ่านข้อมูลดู แล้วก็ไปลองหาข้อมูลการวิจารณ์ในเว็บต่างๆ ของอเมริกา โดยเฉพาะเว็บเกี่ยวกับรถยนต์หลายๆเว็บ ซึ่งมันน่าสนใจนะครับว่ามีทั้งยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามหลายล้านคนนะครับ ช่องหนึ่งนะครับ ช่องชื่อโดนัทเนี่ยก็มารีวิว แล้วก็ไม่มีความ bias แต่อย่างใดนะครับ เขาก็เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน บางสื่อเนี่ยเล่นโหดกว่านี้เยอะแบบแย่มากๆ แย่ที่สุดเลยในรถยนต์รุ่นนี้ของ VinFast อย่าง VF8 เป็นรถยนต์ crossover แบบ EV ที่เจาะเข้าไปในตลาดอเมริกา ซึ่งสื่อหลายๆรายเนี่ยก็มองรถรุ่นนี้คล้ายๆกัน แทบจะเป็นรถที่โหเลวร้ายที่สุดในตลาดอเมริกาเลยก็ว่าได้นะครับ เหมือนเป็นรถที่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แล้วก็นำออกมาจำหน่ายก่อนโอ้โหมีการวิจารณ์หลายๆส่วนทั้งเรื่องการควบคุมรถ เรื่องของระบบสั่นสะเทือนต่างๆนะครับ ช่วงล่าง ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่มันมีบางข้อที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับไฟเลี้ยว ระบบเบรก รวมถึงการทรงตัวของรถ ระบบการแจ้งเตือนเสียงต่างๆ ที่น่ารำคาญ รวมถึงเรื่องของซอฟต์แวร์ของรถเองนะครับ ที่มันดูยังไม่พร้อมที่จะใช้งานมากเท่าที่ควร เมื่อเทียบกับแบรนด์รถยนต์อื่นๆ ในระดับราคาเดียวกัน เพราะว่ารถรุ่น VF8 ของ VinFast เองเนี่ยขายค่อนข้างราคาสูงนะครับ 50,000 กว่าเหรียญสหรัฐ ซึ่งสามารถเทียบกับแบรนด์อื่นๆ อย่าง Volkswagen อย่าง Hyundai ได้เลยในตลาดเดียวกัน หรือแม้กระทั่ง ไปเทียบกับรถยนต์อย่าง Tesla ซึ่งโอ้โหพัฒนาไปไกลมากๆแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับมันมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาของ VinFast กับลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วก็ประสบพบเจอกับปัญหาต่างๆนะครับมีเป็นหัวข้อ ออกมาเลยนะครับว่าแต่ละหัวข้อที่ลูกค้าเจอเนี่ยจะได้รับเงินชดเชยเท่าไหร่หากเจอปัญหาเหล่านั้นเช่น100เหรียญ250เหรียญในปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีเงินชดเชยที่แตกต่างกันโอ้โหมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆนะครับมันควรจะสร้างรถที่เสร็จดีก่อนที่จะนำมาขายด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า VinFast เองเนี่ยเลือกที่จะข้าม step ของพวกเขาแล้วก็บุกไปตลาดอย่างอเมริกาด้วยความไม่พร้อมมากๆของพวกเขานะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าพวกเขาจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนารถรุ่นใหม่ๆให้ดีขึ้นได้หรือไม่ซึ่งแน่นอนนะครับว่า VinFast เองเนี่ยมันเป็นบริษัทที่รูปแบบคล้ายๆ Startup มีการระดมทุนมาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ได้มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่มันมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับในคลิปวิดีโอในช่องโดนัทที่เป็นช่อง YouTube ที่มารีวิวเกี่ยวกับปัญหาของรถยนต์ VinFast รุ่นนี้มันมีทั้งคอมเมนต์ที่มาจากทางฝั่งคนอเมริกันเองรวมถึงทางฝั่งคนเวียดนามที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ซึ่งมันทำให้เห็นอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนเวียดนามเองเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าหากเป็นการพูดสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับแบรนด์รถยนต์อย่าง VinFast ในประเทศเวียดนามเนี่ยอาจจะถูกเล่นงานจากเจ้าของบริษัทได้เลยทีเดียวนะครับแสดงว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับในประเทศเวียดนามเองพวกเขามองแบรนด์รถยนต์นี้เป็นความภูมิใจของคนในชาติของพวกเขานะครับไม่มีใครกล้าที่จะไปวิจารณ์คุณภาพรวมถึงประสิทธิภาพของรถที่ผลิตออกมาใครไปวิจารณ์เนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่าไม่รักชาตินะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกเล่นงานจากบริษัทผู้ผลิตเลยด้วยซ้ำซึ่งแบรนด์ VinFast เองเนี่ยพวกเขาพยายามสร้างแบรนด์รถยนต์แห่งชาติของเวียดนามขึ้นมาแต่ว่าด้วยพื้นฐานของพวกเขานะครับก็ไม่ได้เป็นประเทศที่ ผลิตเป็นฐานผลิตรถยนต์มาก่อนขณะประเทศไทยเนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างแบรนด์ของประเทศเรามาแต่ว่ามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่ามันก็มีโมเดลที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยมองว่าเราเป็นแหล่งให้แบรนด์รถยนต์ทั่วโลกเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยสร้างเศรษฐกิจสร้างมูลค่าการส่งออกได้อย่างมากมายมหาศาลมันเป็นวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับในเวียดนามเองเนี่ยพวกเขาก้าวข้ามมาสร้างแบรนด์รถยนต์เองแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนต่างๆจากประเทศต่างๆจากแบรนด์ดังๆอย่างแบตเตอรี่ซัมซุงชิ้นส่วนจากประเทศไทยก็มีนะครับในบางชิ้นหรือว่า Import ส่วนต่างๆมาจากประเทศจีนในประเทศของพวกเขาเองเนี่ยผลิตชิ้นส่วนได้น้อยมากๆนะครับทำให้ต้นทุนของพวกเขาค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เมื่อเทียบกับแบรนด์รถยนต์จากจีนหรือว่าแบรนด์ Tesla เองนะครับพวกเขามีประสบการณ์แล้วก็มีการ Optimize ตัวรถมาอย่างยาวนานแล้วนะครับสามารถสร้างกำไรได้เยอะมากๆ Tesla เองเนี่ยสามารถลดราคามาสู้ได้แบบสบายๆเลยนะครับเราจะเห็นว่าโอ้โหปรับราคา ลดลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อแข่งขันกับแบรนด์จีนที่กำลังเข้ามาตีตลาด โดยเฉพาะอย่างในตลาดในประเทศไทยเองเนี่ยก็ถูกแบรนด์จีนเนี่ยลุกเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่เอาจริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่ามันเป็นความล้มเหลวจริงๆหรือไม่นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันก็ยังมีอะไรให้พิสูจน์สำหรับ VinFast อยู่นะครับตลาดในประเทศของพวกเขาเนี่ยก็ยังขายได้เพราะว่ามันเป็นแบรนด์รถยนต์แห่งชาติแล้วก็ประชาชนของพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนแบรนด์รถยนต์ในชาติของตนเองก่อน แต่ดูเหมือนว่ากลยุทธ์ทางธุรกิจของพวกเขาเองเนี่ยหรือว่าความบ้าของผู้ก่อตั้งวินกรุ๊ปที่คิดจะบุกอเมริกาเนี่ยมันอาจจะเป็นการดำเนินกลยุทธ์ทางธุรกิจที่อาจจะผิดพลาดซึ่งมันมี case study ที่ผ่านมาอย่างแบรนด์ของญี่ปุ่นหรือว่าแบรนด์ของเกาหลีให้เรียนรู้ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าหากชื่อเสียงเริ่มต้นมันติดลบไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพจำให้กับกลุ่มลูกค้าชาวอเมริกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคอมเมนต์หลายๆคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในวิดีโอรีวิวเนี่ยก็บอกว่าศูนย์ของ VinFast เองเนี่ยค่อนข้างจะร้างมากๆแทบจะไม่มีคนเข้าไปใช้บริการรถที่มีอยู่ในสต็อกเนี่ยก็ค่อนข้างเก่ามากๆเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าแบรนด์รถยนต์จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถ้าจะเป็นแบรนด์เดียวอย่าง VinFast เองเนี่ยจะกู้วิกฤตครั้งนี้กลับมาได้หรือไม่นะครับแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือการเริ่มต้นของพวกเขาเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นด้วยการติดลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ VinFast ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ